ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการเป็นประจำทุกวันค่ะสำหรับข่าวที่น่าสนใจนายกรัฐมนตรีเชิญชวนคนไทยเร่งรับวัคซีนครบโดสสู่เป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสในสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีนนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเชิญชวนประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้ครบโดสเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมควบคุมโรคกำหนดให้เป็นสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีนสู่เป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดสเพื่อความปลอดภัยได้ใช้ชีวิตปกติ โดยข้อมูลการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลณเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีมีการฉีดวัคซีนสะสม เก้าสิบเอ็ดล้านสองแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด โดส แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งสะสม สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านราย เข็มที่สองสะสม สี่สิบจุดห้า ล้านราย เข็มที่สามสะสม สามจุดสอง ล้านราย โดยขณะนี้ภาพรวมแผนการบริหารจัดการและการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การฉีดวัคซีนแบบผสมผสานหรือสูตรไข้เห็นผลอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างภูมิต้านทานป้องกันโควิด สิบเก้า เห็นผลลัพธ์ในการลดอาการติดเชื้อรุนแรงหรือป่วยหนักได้เป็นอย่างดี ทำให้อัตราการเสียชีวิตลดลงอย่างต่อเนื่อง และเห็นผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่า นายกรัฐมนตรียังได้ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนที่จะออกมาเลือกตั้งอบต.ทุกพื้นที่ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ โดยขอให้ปฏิบัติตนตามมาตรการอนามัยส่วนบุคคล สวมหน้ากากเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดด้วย ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร